โอ้โห วิ่งใหญ่เลยเนี่ย เฮ้ยตามกูด้วยวะ อะไร อืม แล้วมันจะโดนกูอ่ะ รอแป๊บนึงนะ เอาเปาแป๊บนึง คนคนเพื่อน กูมีสตันนะ สวย สวย น่าจะตายแล้วนะ กูเจ็บอยู่นะเพื่อน เฮ้ย
โอ้
ไอเนี่ยคนแน่เพื่อนสองตัว
ที่เมด
นั่นน่ะทางออกตัวหนึ่งอุ้ยโอ้โห
กดเอาลูก
<laughs> สะดุ้งอ่ะ
โอ้โหเต็มหน้าจอเลย เนี่ยทุกคนสิ่งที่เรากำลังจะกินต่อไปนี้
เอเลี่ยนสะดุ้งอ่ะ โดนอย่างเงี้ย
มาล่านั่นเองนะ
แม่งดันว่ะ
ไอ้
เพื่อนแม่งดันว่ะ
น่ากินมากน่ากินมากเป็นไข่แดงนะทุกคน ช่ำๆเลยอ่ะ
สองสามตัว สามตัวว่ะ
โอ้ว่า
ไม่อย่างงั้นล่วงไปหนึ่ง เบื่อ <laughs> มันก็เอเลี่ยนเหมือนกันว่ะแม่ง